Good afternoon student ค่ะ
Good morning.
Good afternoon, teacher. Good afternoon, teacher.
Teacher.
Who said good morning?
ทุกคน เกือบ Good morning, teacher.
ตอนนี้ good morning ไหมคะ No นะ This time นี้เป็น
No.
in the afternoon นะคะเด็กๆ โอเคนะคะ This time นี้นะคะ จะเป็นวิชา Home Economic Repeat after me ค่ะลูก Home Economic อ่านตาม teacher ผมค่ะ Home Economic
Home Economics.
Home Economic ก็คือวิชาการงานนั่นเอง โอเคนะคะ เมื่อสักครู่นี้teacher บุ๋มโชว์หนังสือนะคะ ให้เด็กๆดูแล้ว เดี๋ยวโชว์อีกรอบนะคะ คือหนังสือเล่มนี้มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวมองไกลๆใกล้ๆอ่ะคือหนังสือวิชาการงานนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดไปที่หน้า 20 ค่ะ ที่แปลว่า 20 โอเคไหม 21 คือหน้า 21 โอเค พร้อมนะคะ หน้า 21 ทุกคนโอเคนะ ถ้าโอเคแล้ว listen to me นะคะ โอเคค่ะ listen to me นะคะ หน้า 21 เราจะอยู่ใน Unit 3 ลูก หรือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ มีชื่อว่า หนูทำความสะอาด เห็นไหม นั่งดีๆนะคะ คีตาปิดไมค์เลยค่ะ คีตา
ยังไม่เปิดเลยเนี่ย
คีตาปิดไมค์นะลูก เสียงดังมาแล้ว โอเคนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่มีชื่อว่าหนูทำความสะอาดลูก โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูหน่วยการเรียนรู้ย่อยนะคะ ว่าหน่วยการเรียนรู้ย่อยใน Lesson 1 ของเราในวันนี้ที่จะเรียนก็คือ
เอาวิชาอะไรนี่
นักเรียนดูนะคะ เรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน
การงาน
โอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูบุ๋มคะวันนี้หนูต้องการที่จะกวาดบ้าน หนูต้องการที่จะถูบ้าน หนูจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการกวาดบ้านคะครูบุ๋ม เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆ listen to me นะ ใครเสียงดังปิดไมค์ได้เลยนะคะ เงียบแล้ว quiet แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ที่เด็กๆจะใช้ทำความสะอาดบ้านนะคะ หรืองานบ้าน เด็กๆจะต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน เพื่อที่จะงานบ้านของหนูจะได้รวดเร็ว และนักเรียน plan ไว้ใช่ไหมวันนี้เราจะต้องถูบ้านกวาดบ้านให้เสร็จก่อน4 โมงเย็นพอเด็กๆเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานแล้วงานของหนูก็จะเสร็จตรงเวลาของตัวเองที่กำหนดไว้ โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกว่า เอ๊ะมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ ที่จะช่วยในการทำความสะอาดบ้านของเรา ก่อนอื่นค่ะ teacher บุ๋มนะคะ จะมีคำถามก่อนเรียนทุกครั้งค่ะคำถามของ teacher บุ๋มก็คือ มองเห็นไหมคะลูกอ่ะคำถามก็คือ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดบ้านเลย จะส่งผลอย่างไร เด็กๆมองดูบ้านของพี่ผู้ชายคนนี้ โอ้โห very clean หรือว่า very dirty ค่ะลูก เปิดไมค์ตอบได้เลย clean or dirty
สกปรก
Dirty ค่ะ คืออาจจะสกปรกนิดนึง นั่นคือเกิดจากการที่เขาอาจจะไม่ทำงานบ้าน โอเคไหมคะ ของวางละเกะละกะไปหมดเลย กินอะไรแล้วก็วางที่พื้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยพี่เขาทำความสะอาดพร้อมกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดลูกบ้านนะคะ แล้วก็ห้องเรียนก็คือคลาสเกรด T section T ของเราเนี่ย เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปเลยไปดูพร้อมๆกันลูกอันแรก รู้จักไม้กวาดหยักไย่ไหมคะ รู้ไหม
รู้จักค่ะ
เด็กๆคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า 21 นะคะ เด็กๆดูที่รูปภาพประกอบกับ PowerPoint ของ Teacher บุ๋มได้เลยนะคะ ไม้กวาดหยักไย่จะนะคะ จะใช้ปัดฝุ่น หรือหยักไย่บนเพดาน หรือว่าผนังห้อง เด็กๆคะมองด้านบนของตัวเองค่ะ Look at the ceiling เพดานของหนูมีหยักไย่ไหมอ่ะมองดูซิถ้ามีเด็กๆสามารถนะคะ ใช้ไม้กวาดหยักไย่กวาดได้เลย อุปกรณ์ชิ้นนี้จะใช้ทำความสะอาดบริเวณที่สูงๆหน่อยอะค่ะ
ไม่หนังสือแม่มาส่งมาไม่หมด
โอเคนะอันต่อมาก็คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
แน่ใจว่าแม่ส่งมา
ไม้ปัดฝุ่น เด็กๆเรียกติดปากว่าไม้ขนไก่อันเดียวกันเลยลูก เห็นไหมคะ จะใช้สำหรับปัดเครื่องเรือนหรือว่าเครื่องตกแต่งบ้านของหนู ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตุ๊กตาของหนูอะไรเงี้ย สามารถที่จะใช้ไม้ปัดฝุ่นหรือไม้ขนไก่เนี่ยปัดได้เลย โอเคนะ เห็นหน้าตาแล้วก็เห็นลักษณะของการใช้งานแล้วนะ ต้องใช้ให้ถูกนะคะเด็กๆ ต่อมา ไม้กวาด ใครไม่เคยเห็นไม้กวาด ถ้าไม่มีไม้กวาดพระเอกตัวเนี้ย บ้านของหนูจะมีฝุ่นเยอะเช่นกันนะคะ ไม้กวาดทำมาจากดอกหญ้าลูกนะคะ ใช้กวาดพื้นที่แห้ง แล้วเอาไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยเอาไปกวาดพื้นที่มันเปียกๆได้ไหมลูก แบบเปียกน้ำแฉะไม่ได้ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาไว้สำหรับกวาดพื้นที่แห้งเท่านั้น อันต่อมาค่ะ dust pan นะคะ dust pan หรือที่ตักผง พอหนูใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดมารวมกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องใส่ที่ตักผงให้เรียบร้อย
ฉันแน่ใจว่าเธอเก็บหนังสือหมดแล้วนะ
โอเคนะ
แล้ว
อันต่อมาเครื่องดูดฝุ่นค่ะลูก เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทุ่นแรงเราได้เยอะมากนะคะ ใช้ดูดฝุ่นบนพื้นที่แห้งหรือว่าบนพรมได้ โอเคค่ะ ต่อมา อะไรเอ่ยต่อมา
นายโทรไปหาแม่ดิ
ผ้าดันฝุ่น
เรียนอยู่ปะเนี่ย
และไม้ถู นักเรียนปิดไมค์ได้เลยนะคะ เสียงดังเข้ามาในห้องแล้วถ้าพิมพ์ปิดไมค์ค่ะ ผ้าดันฝุ่นนะคะและไม้ถูนะคะใช้ถูพื้นบนพื้นเรียบแห้งนะคะจะใช้สำหรับพื้นไม้หรือว่าพื้นกระเบื้อง โอเคนะต่อมา อุปกรณ์อันต่อมาคือถังน้ำค่ะถังน้ำเอาไว้ใส่น้ำสำหรับหนูถูผ้านะคะถูพื้นเอาผ้าถูผ้า ใช้ผ้าใช่ไหมคะแล้วก็เราจะมีถังน้ำใช้ในการซักผ้าแล้วก็บิดแล้วก็ใช้ในการถูพื้นนั่นเองนะคะใช้ใส่ พูดง่ายๆคือใส่น้ำนั่นเองเอาไว้สำหรับถูพื้นนะคะอันต่อมาก็คือม็อบค่ะผ้าถูพื้นและไม้ถูนะคะก็คือไม้ถูพื้นจะถูพื้นเรียบเช่นพื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนซีเมนต์เด็กๆคะผ้าถูพื้นคุณครูบุ๋มแนะนำว่าให้เป็นผ้าอะไรคะนักเรียนดูหน้าตอนนี้ครูบุ๋มถึงหน้าไหนแล้ว ดูที่หน้า 20T ค่ะผ้าถูพื้นนะคะน่าจะเป็นผ้าฝ้าย เพราะว่าผ้าฝ้ายนะคะคุณสมบัติของเขาก็คือจะดูดซับน้ำได้ดีค่ะเวลาหนูใช้ถูพื้นที่บ้านโอเคนะคะอุปกรณ์ทั้งหมดที่เด็กๆเห็นมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะที่ใช้ทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนลูก เขาเลยค่ะเขา number 1 2 3 เท่าไหร่คะเปิดไมค์เท่าไหร่คะเนี่ยเท่าไหร่นะ
เอ
เอ มีนายไหม ไม่มีโอเคนี่คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนเด็กๆเลือกให้ถูกนะคะเลือกให้ถูกกับงานบ้านที่หนูจะทำโอเคต่อเลยนะคะนักเรียนมาดู ดูหลักการค่ะดูหลักการนะคะการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนลูกนักเรียนดูตรงนี้ใครมองเห็น green picture เห็น cursor teacher บุ๋มไหมคะ ขั้นตอนแรกค่ะเด็กๆจะต้องเก็บของใช้ให้เข้าที่เหมือนพี่ผู้ชายเมื่อกี้ก่อนที่เราจะถูบ้านกวาดบ้านนะคะเราจะต้องเก็บของเล่นที่เราแบบวางละเกะละกะบนพื้นให้เรียบร้อยอยู่โอเคไหมดู
เห็นค่ะ
cursor teacher บุ๋มดูตรง
ค่ะ
blue picture ค่ะเห็นไหมคะ พื้นหลังเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้า มองเห็นนะคะขั้นตอนที่สอง ห้องเรียนเราไม่ดังนะคะทำความสะอาดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเด็กๆนึกถึงค่ะนึกถึงไม้กวาดหยักไย่ของเราใช่ไหมคะเราจะต้องกวาดจากที่สูงค่ะบน ceiling นะคะบนเพดานก่อนลงมาปุ๊บ มันเปื้อนแล้วใช่ไหมพื้นอย่าเพิ่งกวาดนักเรียนใช้ไม้กวาดอะไรคะอีกอันนึงลูกไม้กวาดขนไก่ใช่ไหมใช้ในการปัดฝุ่นเครื่องเรือนของหนูต่างๆหรือเครื่องตกแต่งบ้านนะคะกวาดให้มันลงสู่พื้นก่อนหลังจากนั้นนักเรียนเริ่มใช้ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะโอเคไหม
ค่ะ
ดู picture ต่อมาค่ะก็คือ pink picture เห็นไหมคะรูปสีชมพู เราจะต้องนะคะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดจากด้านใน ออกมาด้านนอก มีใครไหมลูก กวาดจากหน้าบ้านเข้าไปในห้องนอนมีไหมใครช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านแบบนี้ยกมือ ไม่มีนะ เด็กๆจะต้องกวาดจากข้างในสุดออกมาข้างนอก โอเคไหม เหมือนกับที่เด็กๆถูบ้าน เด็กๆจะต้องถูตั้งแต่ข้างในออกมาจากข้างนอก พูดง่ายๆคือถูถอยหลังลูก ถ้าใครถูเดินหน้า โอ้โห ถูเสร็จแล้วเด็กก็ใช้เท้าเหยียบอีก ถูอย่างไรก็ไม่สะอาด โอเคไหมอ่ะ แล้วสุดท้ายค่ะนักเรียนดู picture สุดท้าย last the picture นะคะ ก็คือจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด เด็กๆกวาดบ้านแล้วก็ต้องเอาไม้กวาดดอกหญ้าไปแขวนให้เรียบร้อย ใช้ที่ตักผงแล้วก็ต้องวางให้เป็นที่ โอเคไหมคะ ไม่วางละเกะละอุ้ยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเลิกงาน5 โมงวางละเกะละกะทั่วบ้านไม่ใช่นะคะ ต้องเก็บเข้าที่ให้มัน complete ให้มันเรียบร้อย โอเคนี่คือหลักการ
ที่หนูได้เอาไปเล่นไหนไหม
อะไร
ครูบุ๋มเชื่อว่า listen to me ค่ะ
การงานหนูได้เอาไปเล่นไหม
หนูยังไม่รู้เลยว่ามันมีเปล่า
ทับทีมปิดไมค์ได้เลยค่ะ เด็กๆ listen to me นะคะครูบุ๋มเชื่อว่าเย็นนี้หลายๆคนนะคะ น่าจะไปทำความสะอาดบ้าน น่าจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านแน่ๆครูบุ๋มหนูรู้หลักการแล้วว่าหนูจะต้องทำอะไรบ้าง เด็กคะอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานอะไรที่ช่วยได้ เด็กๆ ช่วยเต็มที่ โอเคนะคะ งานบ้านเล็กๆน้อยๆโอเคนะอ่ะต่อมาของเรานะคะก็คือ การนะคะ การแต่งกายสำหรับการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน หนูจะต้องแต่งกายยังไงครูบุ๋มต้องใส่บิกินี่ไหมคะ หรือว่าหนูจะต้องใส่สายเดี่ยวทำความสะอาดไหมทับทิมหัวเราะ นักเรียนดูค่ะวิธีคือ เด็กๆจะต้องมีผ้าคลุมผมนิดนึงลูกคลุมไว้ทำไมครูบุ๋มก็ตอนที่เด็กๆกวาดหยากไย่ไงคะ มันตกลงมาแล้วก็ต้องป้องกันฝุ่นหล่นใส่ศีรษะหรือว่าหัวของเราเนาะอันต่อมาค่ะก็คือผ้าปิดจมูกนะคะ ป้องกันฝุ่นเข้าจมูกนั่นเองเห็นไหมคะลูกถุงมือใส่ทำไมอะคุณครูบุ๋มนะคะ ป้องกันการระคายเคืองจากฝุ่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นขยะหรือน้ำยาถูพื้นนักเรียนจ๋าน้ำยาถูพื้นที่ทำให้พื้นเรามีกลิ่นหอมอ่ะมันมีสารเคมีนะ เด็กๆต้องใส่ถุงมือด้วยเวลาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถูบ้านนะอ่ะโอเค ต่อมาคือผ้ากันเปื้อนสุดท้ายค่ะ เด็กๆก็ใส่ไว้นะคะเผื่อเสื้อผ้าของหนูมันแบบเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วเด็กๆจะต้องแบบไปทำน้ำถูบ้าน อาจจะน้ำมัน dirty หน่อยมันพอมันโดนเสื้อเราแล้วมันจะซักยากเด็กก็มีผ้ากันเปื้อนนิดนึงอ่ะโอเค นี่คือการแต่งกายของเด็กๆนะคะ เวลาทำความสะอาดบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือช่วยครูบุ๋มทำความสะอาดห้อง แต่เด็กคงไม่ได้มาโรงเรียนอีกนานค่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดที่บ้านไปก่อนนะ นะคะ ต่อมา เด็กๆคะนี่ อันนี้ที่คุณครูผมอยากให้เด็กๆทำเป็นการประเมินตัวเองค่ะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาเลย สมุดอะไรก็ได้ reuse paper กระดาษอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ คุณครูแค่อยากประเมินเด็กๆ โดยการที่ take a photo แล้ว send to teacher บุ๋ม when you complete already นะคะ กิจกรรมค่ะ activity ของ teacher บุ๋มก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ หรือว่า housework มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้เด็กๆตอบคุณครูบุ๋มว่า มีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน 8 อย่างด้วยกัน อะไรบ้างนะลองคิดดูสิ เด็กๆบอกด้วยนะว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างนั้น เขามีหน้าที่อะไรด้วย เขาทำอะไรได้ โอเคไหมถ้าพิมพ์ตอบว่าอะไรนะลูก ถ้าพิมพ์ตอบว่าอะไรนะคะ
ไม้กวาดค่ะ
Very good ไม้กวาดเด็กๆคนอื่นมีอะไรบ้างคะ ที่ตากอุปกรณ์ทำความสะอาดมีอะไรบ้างลูก
ฝุ่นครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาดลูกตอบฝุ่นได้ไงล่ะลูก มีอะไรบ้างเมื่อกี้เพื่อนตอบว่าไม้กวาดเครื่องดูดฝุ่นโอเค
นั่งดู ฮะ
ลงมาแล้วเหรอ
การเชื่อมต่อ connect อาจ จะหายหายแวบๆมีอะไรอีก ชาบูมีอะไรอีกลูก
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้น ชาบู
ไม่ปัดฝุ่นครับ
ที่ตักผง อะไรอีกคะ
ไม่ปัดฝุ่นครับ
โอเค
ขน
ได้แล้วค่ะ ถังน้ำใช่ไหมคะ บางบ้านอาจจะใช้การแบบถูบ้านที่จะต้องใช้ถังน้ำใส่น้ำมา แล้วก็ใช้ผ้าถูพื้นใช่ไหมคะ
เอาไปตอนไหนนาย
ในการที่จะซับในถังน้ำแล้วก็บิดบิดเสร็จแล้วบิดหมาดๆนะคะ
แล้วเอาวอเธอไปตอนไหน
ลูกไม่ใช่แบบผ้าลบผ้าของเราแบบชุ่มเลยแล้วก็ถูเดี๋ยวลื่นได้นะคะมาดูเพื่อนๆตอบ แล้วเราก็มีคำถามในใจแต่ไม่กล้าตอบคุณบุ๋มใช่ไหมมีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ What is it นี่คืออะไรคะเด็ก
ไม้ขน
ๆลูกคะอะไรคะที่ต้องทำความสะอาดด้านบนสุดของบ้านเลย
ไม้กวาดหยากไย่
ไม้กวาดดากได้
ไม้กวาดหยากไย very good ต่อมาค่ะ What is it
ไม
ไม้ปัดฝุ่น
้ปัด
<laughs> ไม้ปัดฝุ่นหรือไม้กวาดขนไก่แล้วแต่เด็กๆเลย โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ What is it
ไม้กวาด
ไม้กวาด
ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ที่ทำมาจากดอกหญ้านะ What is it
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้น and the last picture
ที่ตักผง
ที่ตักผง
ที่ตักผงหรือว่า dust pan นั่นเองนะคะ How many picture เด็กๆ How
ไป
five ใช่ไหมคะ five picture เด็กๆคะให้เด็กๆนะคะ เขียนเลยรูปที่หนึ่งคืออะไร จนถึงรูปที่ห้าแล้วบอกว่ารูปที่หนึ่งไม้กวาดหยักไย่นั้น เราใช้เขาทำอะไร โอเคไหมคะอ่ะลงมือทำเด็กๆเอา ตรงไหนเสียงดังเอ่ย
ครับผมไม่มีหนังสือให้ลอกอะครับ ไม่มีหนังสือให้ลอก
เด็กๆคะ ซาดีนปิดไมค์ค่ะซาดีนปิดไมค์นะคะ
ครับ
Listen to me again เด็กๆคะตรงไหนเสียงดัง ปิดไมค์เลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะฟัง ใครที่ไม่มีหนังสือ don't have textbook Home Economic นะคะ เดี๋ยวเด็กๆติดต่อคุณครูบุ๋มได้หลังไมค์ส่วนใครที่มีแล้วนะคะ ให้นักเรียนหาสมุด
เขียน แต่เนี่ย
หรือกระดาษอะไรก็ได้ที่อยู่บ้านหนูอะค่ะ เขียนได้เลยค่ะ รูปที่หนึ่งคืออะไร เด็กๆใส่อ่ะไม้กวาดหยักใยแล้วเด็กก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือวาดรูปอะไรก็ได้คั่นกลางค่ะ ไม้กวาดหยักใยอะ
เยอะเนี่ย
ใช้ทำอะไร เด็กๆก็เขียนว่าใช้กวาดอะไรคะหยักใยบนเพดานก็ finish already ค่ะ ก็เสร็จแล้วแค่นี้เองสั้นๆ เป็น short sentence ค่ะ
เดี๋ยวไปกระต่ายมันเดินอยู่เนี่ย
ไม่ต้องยาวมาก
กวาด
อ่ะฟังกรณีของซาดีนนะคะซาดีน listen to me นะคะ
โอ้
เมื่อกี้นี้ teacher บุ๋มสอนแล้ว
จริง โอ้ไม่มี
โอเคไหมซาดีนน่าจะเห็น powerpoint ของครูบุ๋มที่ฉายแล้ว
เขียนไปกระต่าย
มันง่ายลูก
ของ
มันไม่ต้องเปิดหนังสือเลยก็ได้
เขียน
อ่ะเดี๋ยวซาดีนฟังตาม teacher บุ๋มแล้วกันเนาะ
เขียนแต่ไหม
โอเคนะคะ
ไม้กวาด
ฟังตาม teacher บุ๋มทีละรูป แล้วหนูก็เขียน
อะไรอยู่เต้นเดียว
make yourself นะคะอ่ะโอเค รูปที่สอง รูปที่สองของเรานะคะ เป็นแล้วแต่หนูนะครูบุ๋ม
ไม้กวาดพื้นออก
รูปที่หนึ่งหนูอ่ะเป็นไม้กวาดหยากไย่รูปที่สองหนูใส่เป็นไม้กวาดดอกหญ้าได้ไหมคุณครูบุ๋มก็จะดูตามที่หนูเขียน
หลัง
โอเคไหมคะ เลขที่หนึ่งเป็นไม้กวาดดอกหญ้า เลขที่สองหนูจะเป็นไม้ถูพื้นก็ได้ค่ะลูก ไม่เป็นไร แล้วแต่เด็กถนัดที่จะทำส่งครูบุ๋มเลย แต่เด็กๆก็ต้องกำกับไว้อยู่แล้วว่าอันที่สองเป็นไม้ถูพื้นหน้าที่ของไม้ถูพื้นที่เราจะใช้ทำคืออะไร
ไง มาเช็ดในครัวด้วย ถูกรก
ทัพทีมปิดไมค์เลยลูก ทัพทีมปิดไมค์นะคะ เยี่ยมมาก โอเคไหมคะอ่ะรูปที่สองคือ ไม้กวาดขนไก่ค่ะลูก ไม้กวาดขนไก่นะคะเด็กก็ใช้เขียนไปว่า ใช้ปัดฝุ่นสวัสดีได้ยินครูบุ๋มนะคะลูก ใช้ปัดฝุ่นนะคะ เครื่องเรือน เครื่องตกแต่ง ใช้ปัดฝุ่นบนโต๊ะก็ได้ค่ะ เอาที่เราเข้าใจนะลูก เราเข้าใจแล้วเราเขียนเลย นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือ เมื่อกี้คุณครูบุ๋มก็ให้ดู PowerPoint แล้วเนาะ รูปที่สามของเราก็คือ ไม้กวาดดอกหญ้า เห็นไหมคะ ใช้ทำอะไรอะลูก เด็กๆเขียนบอกว่าใช้ อะไรคะ ปัดฝุ่น แค่นั้นเองง่ายๆลูก ใช่ไหมคะ อ่ะต่อมาไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นใช้ทำอะไรอะไม้ถูพื้นเอาไปกวาดบ้านได้ไหมลูก ได้ไหม <laughs> ปูนอย่าทำหน้างง ปูนเขียนงานให้ครูบุ๋มหรือเปล่าอ่ะปูน อ่ะไหนลองปูนเปิดไมค์ให้ครูบุ๋มหน่อย อ่ะปูนหนีครูบุ๋มไปเลย พอทวงงาน อ่ะอันต่อมาคือไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นใช้ทำอะไร ก็ใช้ถูพื้น โอเคไหมคะ พื้นเรียบ พื้นไม้นะคะ หรือว่าพื้นกระเบื้องจบลูกแค่นี้เอง ไม่ต้องแบบยาวเฟือยมาก เอาที่เด็กๆเข้าใจครูบุ๋มอ่านแล้วครูบุ๋ม get it มันก็โอเคเลยลูก โอเคไหมคะ อันต่อมาคือที่ตักผงซาดินฟัง teacher บุ๋มนะลูกแล้วซาดินค่อยๆเขียน ฝึกการเขียนนะลูกนะ หลายคนที่ส่งงาน teacher บุ๋มมาลูก แล้วเกิดข้อผิดพลาดตรงสะกดยังไม่ถูกต้องเด็กๆต้องสู้ต้อง fighting ลูก ฝึกเขียนบ่อยๆ เนาะดูจากหนังสือนั่นแหละลูกหนังสือวิชาต่างๆ อ่านบ่อยๆนะคะอ่ะโอเค สุดท้ายก็คือที่ตักผง ที่ตักผงมีไว้ทำอะไร ที่ตักผงมีไว้ถูบ้านไหมคะ ใครเอาที่ตักผงไปถูบ้าน ไม่มี ที่ตักผงก็คือเราจะเอาไว้นะคะเก็บ
เอาไว้
เศษฝุ่นเศษขยะที่เรากวาดกองกองเอาไว้แล้วอะลูก โอเคไหมคะ ค่อนข้างจะ very easy นะง่าย มีอยู่ทั้งหมด five picture โอเคไหมนักเรียนสามารถแคปหน้านี้ไว้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีโทรศัพท์อีกเครื่องก็ take a photo ไว้ได้เลยอ่ะโอเค ในระหว่างนี้เดี๋ยว teacher บุ๋มเวลาเหลือค่ะ เวลาเหลือนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยว teacher บุ๋มนะคะ จะสั่งงานเด็กๆไว้สำหรับพรุ่งนี้ตอนเช้า เราจะเรียนวิชาไทย subject แม่ฝากงานนิดนึงนะคะ วิชาดูหน้านี้อู้มองเห็นไหมล่ะลูก เขาเรียกหนังสือเล่มนี้ว่า ในระหว่างที่เด็กๆทำงานเด็กๆก็ฟังครูบุ๋มไปด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาเรียกว่าหลักภาษาค่ะนะคะ หลักภาษา ให้นักเรียนนะคะ การบ้าน homework หรือเปล่า ใช่ ให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ หนังสือที่มีชื่อว่าหลักภาษานี่ลูกน้องเห็นไหมเอ่ยเห็นสิลูก หลักภาษานะคะ ในหน้า 75 ค่ะเด็กๆ ในหน้า 75 เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วจ้า New Unit ลูก หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องฝันร้ายของก้อง ใน
ห้อง
ใช่ค่ะลูก หน้า 75 เด็กๆ ใช้ดินสอเขียนไว้ก็ได้ลูก เขียนไว้ข้างๆ สมุดของเด็กๆนะ
Teacher ผมครับผมอ่านแล้วครับ เรื่องฝันร้ายของกล้อง แม่บังคับให้ผมอ่านทุกวัน
Very good เยี่ยม เยี่ยมมาก พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกัน โอเค หนึ่งคนที่อ่านแล้วก็คือพี่สดีน พรุ่งนี้ครูบุ๋มมีคำถามให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะตอบคำถามคุณครูบุ๋มได้เก่งกว่ากัน โอเคนะ เด็กๆอ่านแล้วเยี่ยมมาก แสดงว่าใช้เวลาที่ว่างอยู่
โอ้ดีเนาะแค่จานพี่บิ๊กก็ไม่มีใครเก็บ
ให้เกิดประโยชน์นะคะ ทัพทีมปิดไมค์ลูก โอเคนะคะ
ปิดไมค์แล้ว
ทัพทีมปิดไมค์นะคะ โอเค finish already ไหมคะ this page นี้ finish ไหม โอเคนะคะสำหรับ this time นี้นะคะ Home Economic นะ Teacher บุ๋มหวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจแล้วเลือกอุปกรณ์นะคะ เลือกอุปกรณ์การทำงานบ้านได้เหมาะสมครูบุ๋มบอกแล้ว ถ้าหนูเลือกอุปกรณ์นะคะ ให้เหมาะสมกับงานบ้าน งานบ้านของหนูจะเสร็จอย่างรวดเร็วเลยลูก และหนูอาจจะ plan เอาไว้ใช่ไหมคะ วางแผนเอาไว้ว่าหนูต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อนคุณพ่อคุณแม่เลิก5 โมง เสร็จแน่นอนลูก แต่ถ้ามีบางคนนะคะ เลือกอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน เช่น เด็กๆไปเลือกไม้กวาดหยักไย่เอามากวาดพื้นได้ไหมลูก กวาดพื้นได้ไหม ไม่ได้ คุณครูบุ๋มหนูจะใช้ไม้กวาดจะใช้ไม้กวาดขนไก่นี่กวาดพื้นไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เราจะต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าใจ เด็กๆก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆอ่านจาก textbook หรือว่าหนังสือ โอเค หวังว่า อันนี้แบบทดสอบอันนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น โอเค see you again tomorrow นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ